สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เรามาที่ ศิริชาโบราณ นานๆจะเห็นป้ายสวยๆครับเป็นป้ายไม้โบราณ นี่ครับแล้วก็มีเศียรพ่อแก่ด้วยนี่ครับ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือเศียรพ่อแก่นะครับนี่ ใครจะออกร้านหรือว่าติดต่อกาแฟโบราณนะครับ นี่เมื่อสักครู่เราได้คุยกับพ่อค้า ชากาแฟโบราณแล้วบอกว่า ชากาแฟโบราณก็คือนี่ครับ
ระหว่างมัน
ขายอยู่แถววัดนี่ครับเสนานี่ครับ
ได้แต่ ขอบคุณครับ
เป็นกาแฟที่เรียกว่าเป็น สูตรโบราณนะครับ ทำมาหลายกี่ปีแล้วพ่อค้าครับ
ขายอยู่ประมาณ5 ปีออกจากโรงงานมาครับ
โอ้ แต่ก่อนทำงานโรงงานด้วย
ออกจากโรงงานมาแล้วก็มาทำ
มาทำกาแฟ
ขายอยู่แล้วก็เข้าไปแล้วก็
ครับ
ออกมาใหม่
นี่
เบื่อโรงงาน
สุดท้ายมาจบที่พ่อเป็นพ่อค้ากาแฟครับนี่ สุดยอดเลยเห็นป้ายก็สวยครับป้ายสวยมากโบราณ ท่านใดมาที่อยุธยาก็นี่ครับ ติดต่อได้นะครับ รับออกร้านด้วยใช่ไหมพ่อค้า
ไม่ค่อยได้รับครับมันรถ
เบอร์นี่เบอร์ใคร
เบอร์ผมเนี่ยครับ
อ้าวแล้วเบอร์ของพ่อค้านี่นะครับนี่ กาแฟต้มชานี่ครับ ศิริชาโบราณขายมาหลายปีแล้วครับ จากออกมาจากโรงงาน
มันรถเราไม่ไหวไม่ค่อยได้วิ่ง ไม่ค่อยมัน เอาแค่สบายใจดีกว่า
อ๋อจอดอยู่กับที่ส่วนมากมาอยู่ที่วัด
ส่วนใหญ่ก็จะขายอยู่วัดนี้เป็นหลัก
อ๋อครับ
แล้วก็หน้าตลาดเจ้าพรมกลางคืนถึงประมาณตี 2อะตี 2:30
ถึงจะเลิก
เลิกประมาณ6 โมงเช้า
เอ้าขายกลางคืน
ครับ
ผม
ไม่ได้ขายกลางวันเป็นหลักขายกลางคืนเป็นหลัก
เหรอ โหยไงผมจะมากินก็มากินกลางวันไม่เจอดิ
กลางวันก็ เข้างานศพก็จะเจอผมอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 3 โมง
อ๋อถ้าเป็นกลางคืนก็จะไปที่ตลาดเจ้าพรหม
4 ครับ
ตั้งแต่ตีหนึ่ง
ไม่เกิน 6 โมงครับ6 โมงเช้า
อ๋อตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองไปจนถึงเช้า
ตี 2:30 เช้าประมาณ6 โมงครับไม่เกิน6
ครับ
โมงครึ่งประมาณ
ครับผม
จะ
อ๋อจะขายกลางคืน
ครับ
ให้สำหรับผู้ที่นักท่องเที่ยวกลางคืน
ขายแม่ค้าพ่อค้า
แม่ค้าแม่ขายมาส่งของขายของขายอะไร
ครับ ครับพวกรับของ
รับของส่งของ
ไม่ส่ง เอาของกับข้าวไปขาย
ครับ
ต่ออีกทีครับชาวบ้าน
นี่สิรินะศิริชาโบราณ
แล้วแต่ มัน คนผ่านเยอะครับแล้วแต่ว่า
ใครจะอร่อยกว่ากันชอบ
ชอบแบบไหน
ครับ
ผมไม่ได้ค่อยได้วิ่งผมไม่ได้ค่อยได้วิ่งตามสูตรวิ่งตามลูกค้ามากกว่าแล้วแต่คนชอบ
น้ำชาน้ำชานี่เป็นน้ำชา ชาน้ำเย็น
ชาตัวนี้เป็นชาของเยาวราชครับ
อ๋อชาร้อนมีไหมชาร้อน
มีครับ
เอาชาร้อนแก้วหนึ่งก็ได้ครับ
มันจะไม่ค่อยร้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้ร้อน
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวยกให้ใหม่
รอได้ ครับ มาดูการผสมชาร้อนนะครับ วันนี้เราจะกินชาร้อนนะครับเนี่ยตักใส่แล้วนะครับชาร้อนเพราะกินเย็นไม่ได้ครับเสียงสเตอริโอไมโครเพล็ก ชาร้อนกินสมัยตั้งแต่เป็นเณรนะครับ ชอบกินกาแฟชาร้อนชาเนี่ย เพราะว่าที่วัดป่าไม่มีน้ำแข็งนะครับ ต้องกินร้อนๆ เรียบ อ้าวได้แล้วครับ โอเค วางไว้ก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ ได้แล้วชาร้อน ใบ เท่าไหร่ครับ
10 บาทครับ
โอ้โห10 บาท FC ครับ10 บาท
ขอบคุณครับ
แก้วหนึ่งประมาณ20 บาท ใช่ไหมครับ
ครับ
แก้วละ20 บาทเลย
ไม่ได้ขึ้นกับเขาครับพอได้อยู่
ครับสิริโอ้นี่ไม่น่าเชื่อครับ วันนี้ผมได้กินชา10 บาทครับ วันนั้นไปที่จังหวัดนนทบุรีก็กาแฟแก้วละ10 บาท วันนี้มาเจอชา10 บาทอีกแล้วครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่า เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมา ก็ยังมาเจอ นี่ครับ นี่ครับ ศิริชาโบราณ กาแฟ ชานม ชาเย็นโกโก้ นี่ครับ ไม่น่าเชื่อนะว่า10 บาทนะครับ นี่ ยังราคาเดิมรสชาติเหมือนเดิมนี่ครับ ใครมาอยุธยาก็นี่ครับ โทรมาได้ครับ ต้องการให้ไปออกร้านหรือว่า มีงานบุญงาน บวชงานอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่สนใจศิริชาโบราณ ก็โทรเข้ามาได้เลยครับ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนี้แหละครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ